ขออนุญาตถามหลวงพ่อครับพอดี ฟัง ยูทูบช่องของพระอาจารย์มหาสุภา
อ่า
ท่านบอกว่าตอนท่านไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำภูผาผึ้งที่กาฬสินธุ์ ท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วก็มีเหมือนกับ เอ่อ เป็นพญานาค เดินผ่านท่านนะครับ ตอนเข้าไปปฏิบัติใหม่ๆ พอออกจากสมาธิแล้วท่านบอกว่า ท่านรู้สึกปวดปวดศีรษะมากปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดเลยต้องต้องไปให้อาจารย์ ที่ไปด้วยกันที่เป็นพระอาจารย์ท่าน เอาเขาบอกว่าเป็นเหมือนลูกแก้วอะครับมาจิ้มไว้ที่หน้าผากเนี่ยประมาณนาทีหนึ่ง ถึงอาการถึงจะหายปวด
ถึงจะหาย
เขาบอกว่าเป็นเป็นฤทธิ์พญานาค
ใช่
ก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อว่า ฤทธิ์พญานาคเหมือนอย่างพวกเราอะโดนตะเข็บโดนอะไร ต่อยนี่มันก็ปวด แต่ตัวพญานาคที่ท่านมีฤทธิ์มาก
อืม
อย่างนี้มันสามารถทำร้ายเรา มนุษย์เราได้ขนาดนั้นนะครับ ตอนที่หลวงพ่อไปปฏิบัติที่เมืองเลยนี่ เคยเคยได้เจอ ไหมครับก็เคยได้ฟังเหมือนคลับคล้ายคลับคาว่าได้ยินว่าหลวงพ่อก็เกือบจะโดนเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆนี่ก็ คำว่าพญานาคเนี่ย คือสถานที่ใดที่ มีความสวยงามมีความลึกลับ แล้วก็ ยังอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่าคนยังไม่ล่วงล้ำ ยังไม่เข้ามา คือจริงๆแล้วเรื่องพญานาคนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คือสถานที่ใดก็มีอยู่หรอก แต่ที่นี้พญานาคเกเรก็มีพญานาคกิ๊กก๊อกก็มี และพญานาคมีบุญก็มี แต่ละสถานที่นั้นนี่เขาก็จะ จำกัด แต่ที่นี่ลึกๆจริงๆแล้วในพญานาคคุณธรรมจริงๆเนี่ย เขาจะเป็นผู้ที่ดูแล สมบัติของพระพุทธเจ้า เขาเรียกแผ่นดินของพระพุทธเจ้า เพราะว่า ถ้าว่าเรื่อง อะไรที่ขึ้นชื่อว่าพุทธศาสนานี่พญานาคเนี่ย เขาถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยแหละในเรื่องความศรัทธา ในเรื่องความดูแล แต่ทีนี้พญานาคกับพระเนี่ย มักจะมีบุญสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาจะเป็นผู้มาทดสอบบารมีพระแต่ละรูปพระแต่ละท่าน ว่าจะมีตบะเข้มขลังขนาดไหน แต่ส่วนของทางนี้เนี่ยก็ไม่เคยเจอหรอกเขาเรียกไม่เคยเจอฤทธิ์ ไม่เคยเจอฤทธิ์พญานาค แต่เคยเจอแต่ว่า เขามารบกวนบ้างมากระทืบบ้าง แต่ว่าไอ้ที่ว่าพญานาคจริงๆนี่นี่ ถ้าใครได้เจอฤทธิ์ได้เจอเดชอะไรต่างๆนี้เนี่ย พิษของเขานี่มันก็เหมือนกับพิษของงูเห่าเนี่ยคือมันจะมีแบบ มันจะใกล้เคียงกับน้ำกรดเนี่ย ตกตอนเย็นนี่เขาจะไปวางพิษเอาไว้ เขาห้ามสัตว์ห้ามพวก คนอะไรต่างๆลุกล้ำเข้าไปในดินแดนของเขา ได้ยินแต่เขาเล่าอย่างนั้นนะ
ครับ
คือเราก็ได้ยินเทวดาไอ้พญานาคนะเขาเล่าอย่างนั้นเลย แต่ทีนี้ถ้าใครไปพูดจาดูถูกดูแคลนหมิ่นประมาทว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่พวกนี้มันเอาตายเลยเนี่ยพวกพญานาคเนี่ย มันไปวัดเลยนะไปกระทืบเลยนะ
ครับ
เพราะว่า พญานาคเนี่ย คือเขาจะมีคุณธรรมเนี่ยแต่ไม่แต่อาจจะไม่ใช่พระโสคือมีคุณธรรมก็คือหมายความว่า ภูมิธรรมภูมิบารมีของเขานี้นี่ เป็นภูมิบารมีของ คนมีบุญเนี่ย แต่ทีนี้ ส่วนครูบาอาจารย์หรือว่าส่วนพระที่ท่านไปบำเพ็ญแล้วท่านไปเจอ ไปเจอพิษของพญานาค นั่นก็สืบเนื่องมาจากว่าเขาทดสอบบารมี และอีกอย่างหนึ่งมันเข้าไปใกล้ในดินแดนของเขามากเกินไป มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ เราไปเจอพิษ ไปเจอฤทธิ์ไปเจอเดช แต่บางคนก็ถึงก็ตายบางคนก็ไม่บางคนก็ไม่ได้ค่อยตายหรอกไม่ค่อยเป็นอะไรหรอก แต่อย่างหลวงพ่อเองนี่ไม่ค่อยเจอ ไอ้เรื่องพิษพญานาคนี่ไม่ค่อยเจอคือไม่เจอเลยแหละ แต่ว่าจะเจอไอ้ที่ว่าเขากระทืบนี่แหละ <laughs> มันนักกว่าเรื่องอีกหรอก
ครับ
<laughs> เออมันนักกว่า ก็คือ แต่พอตะตับสายไล่ไล่เลี่ยจริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้ เจ้าจงกระทืบเราหรอกแต่เขาต้องการฝึกเรา ฝึกเพื่อให้ตบะของเราในแข็งแกร่ง และก็เป็นที่ยอมรับ อย่างเงี้ยเขาก็เลยมีการฝึก อันนี้ก็คือเล่าไปเล่าเล่าไปตามประสบการณ์นะ ฉะนั้นก็เลย แต่ว่าเรื่องมันยาวพวกเรานี่เรื่องยาวมากเรื่องพญานาคนี่ แม้แต่เกศาธาตุนี่ก็เป็นเรื่องของของ ก็ก็เป็นก็เป็นพญานาค เขาดูแลรักษา แต่ถ้าเราเรื่องพญานาคมันก็ต้องเข้าความ เข้าความนี่มันก็มันก็ยาว ก็เลยเป็นเหตุผลว่า แล้วคอยหาวิธีเล่า <laughs> เพราะว่าเรื่องของหลวงพ่อที่จะเล่ามันจะเป็นเรื่องที่ลำดับภาพก่อน ถ้าเราจะไปเล่าจุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับคล้ายๆว่าเอมันมันเป็น มันจะมีวิธีการเขาจะมีวิธีการสอน หนทางไปสู่การบำเพ็ญสถานที่ตรงนั้นเขาจะเข้าความก่อน